คำนี้เนี่ยโอ้ยมายาวนาน แต่อย่างที่บอกแหละครับว่าภาพมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมสักที
ค่ะ
บางคนก็เลยมีการเสนอแนวคิดว่าเอ๊ะไหนๆจะปฏิรูปทั้งทีเนี่ยโยงไปถึงกระบวนการใหญ่ก็คือกระบวนการยุติธรรมเลยดีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะเรื่องของความเหลื่อมล้ำเทียบง่ายๆเนี่ยนะครับกรณีล่าสุดไงแพรวา9ศพอะ
โอ้เห็นด้วยมากเลย
เนี่ยนะครับทีมข่าวเนชั่นทีวีได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษครับว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอดีตฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ ในกระบวนการยุติธรรมของไทยว่าหลักการก็คือการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายจะต้องมีความเสมอภาค โดยจะใช้กองทุนยุติธรรมเป็นกลไกดูแลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรวมไปถึงการดูแลแพะในคดีอาญาด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายของกระทรวงยุติธรรมที่มีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยต้องการจะทำให้เกิดความยุติธรรมแบบเข้าถึงง่าย และมีช่องทางในการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ
การเมืองในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นการเมืองที่ต้องแข่งขันกันที่ผลงานเป็นตัวตั้ง นะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยเอาเรื่องของผลงานเป็นตัวตั้ง นะครับสร้างความพึงพอใจให้แก่พี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงยุติธรรมในยุคของท่านเนี่ยจะเป็นยุคที่เข้าถึงง่าย เป็นยุคที่ท่านใส่ใจ ในเรื่องของประชาชนเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนหากได้รับความเดือดร้อนอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อยังกระทรวงยุติธรรมได้ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะยิ่งกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยก็มีศูนย์เป็นคลินิกคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเปิดอยู่24 ชั่วโมงโดย
เนี่ย
แนวคิดนี้เลิศเลยนะเป็นแนวคิดในฝันเลยถามว่าท่านต้องทำให้ได้นะคะคือการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงความยุติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นไปตามสโลแกนของกระทรวงยุติธรรมในยุครัฐมนตรีคุณสมศักดิ์นะที่บอกว่าความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในทุกชนชั้นก็จะตรงตามที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภารวมถึงจะมีการพัฒนากฎหมายค่ะไปสร้างความเข้าใจเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้วย อีกหนึ่งประเด็นที่พูดถึงก็คือกระแสโจมตีการใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือทางการเมืองฝั่งของว่าที่ร้อยตรีธนกฤตนะคะบอกว่าคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยคงไม่เข้าใจโครงสร้างกระบวนการยุติธรรมหรอกท่านยืนยันนะคะว่าไม่มีอำนาจพิเศษใดๆที่จะไปล้วงลูกได้ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำในกระทรวงในเรื่องของกระทรวงยุติธรรมเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายสูงคนจนเข้าไม่ถึงในกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ ก็เห็นบ่อยๆอ่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ
ต้องมาร้องสื่อให้ได้อย่างเงี้ยถึงจะได้ความยุติธรรมนะคะลองดูค่ะว่าในสมัยนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่มันกระเตื้องในทิศทางที่ดีขึ้นไหม
ถูกต้อง